สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครู Kaneungthip นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมการทดลองล่วงหน้านะคะ ในเรื่อง น้ำแสงอากาศกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราจะเรียนกันที่นอกห้องเรียน โดยให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้าดังนี้นะคะ คือ 1. กระถางจำนวน 6 ใบนะคะ 6 ใบเลยนะลูก 1 2 3 4 5 6 นะคะจำนวน 6 ใบนะคะ และ ดินสำหรับเพาะปลูกนะคะ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนจะต้องทำล่วงหน้าเป็นเวลา 10 วันนะคะ โดยถ้าใครไม่มีอาจจะใช้เป็นแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะจำนวน 6 ใบอะไรก็ได้นะลูก 6 ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นถั่วเขียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเตรียมกระถางทั้ง 6 ใบแล้ว เราจะไปสู่ขั้นตอนการปลูกกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินใส่กระถางทั้ง 6 กระถางนะคะ ให้มีปริมาณเท่าๆกันนะคะ นักเรียน ตอนนี้เราได้ดินทั้ง 6 กระถางนะคะ ที่มีปริมาณเท่ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูก เมล็ดถั่วเขียวกันค่ะ ซึ่งครูจะใช้เมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ไว้ 1 คืน ขั้นตอนนี้เราได้ดินทั้งหมด 6 กระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกเมล็ดถั่วเขียวกันค่ะ โดย 1 กระถางจะมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด 10 เม็ดนะคะ โดยเมล็ดถั่วเขียวที่ครูใช้จะเป็นเมล็ดถั่วเขียวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้ว 1 คืนนะคะ ตอนนี้นะคะครูได้ใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปทั้ง 6 กระถางนะคะ กระถางละ 10 เมล็ดนะคะ ต่อไปเราจะรดน้ำเขานะคะ ให้นักเรียนหมั่นรดน้ำและตั้งเขาในที่ที่มีแดดส่องถึงนะคะ เป็นเวลา 10 วันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำกระถางทั้ง 6 นี้ไปทำการทดลองต่อไปค่ะ